จะ เฮ้ยอะไร ทางลอดเข้าแม่ไง เป็นไง อะไร เฮ้ยยู โอ้ เฮ้ยเจ้าหู เราแบบดิจิตอลจะ เอามึงเป็นไรเฮีย ฟิน มองไงไม่เคยเห็นแมวอาบน้ำเหรอฮะไม่เคยเหรอ โอ้โหมึงมีซอกเกาจริงนะเนี่ยไม่เคยเห็นแมวอาบน้ำ สระผมมากกว่าเนี่ยไม่ใช่อาบน้ำเนี่ยอร่อย น้ำก๊อกอร่อย น้ำมันเตะตาเตะใจด้วยนะ โอ้ฟินโอ้ ฟิน อ๋อ มึงจะมองอะไรนักหนาแค่แมวสระผมตัวเดียวมึงจะมองอะไรเนี่ย โอ้ย มันก็ใช้ได้อยู่เนี่ย นะอะเสียงอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย กูเงิบเนี่ยสระผมมันจะ มองอะไรนักหนามันมึง นี่เลิกถ่ายแล้วลูก ไว้เข้า สระผมอยู่เนี่ยไว้เข้า เลิกถ่ายไอ้สัส กูบอกมึงเลิกถ่ายเลิกถ่าย เฮ้ยจูจูจู โกโก โอ้โก โอ้จังโกโกเจอโกโก เฮ้ยโจโกโก หลับเลยกู จะโอ้โหมันติดอ๋ออันนี้อะไรเนี่ยอะอะไรเนี่ยอะโอ้ยงงงงง โอ้ยงง จะ เงบเงบ เฮ้ยเงบ จะ ทะลุไปห้องอื่นเลย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ มองไงไม่เคยแม่ตกใจอ่ะ เงบเงบ